สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องยินดีนะคะเพื่อนๆมาย่างเบคอนรมควันกันนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆติดเตาตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวก็รอให้มันสุกก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็รอให้มันสุกเดี๋ยวรอแม่แป๊บนึงเดี๋ยวนี้ก็จะจิ้มกับน้ำจิ้มให้อร่อยนะคะเดี๋ยวแม่ค่ะจะเอาจานมารอง เอาน้ำมาให้ด้วยนะพี่นะ
ว่าตอนนั้นน่ะพี่อ่ะกลัวไข่พี่ไม่เลยอยากเอาไข่ตอกลงไปอ่ะพี่ก็กลัวมากพี่ก็เลยตอกแบบนี้แล้วก็เอาใส่ลงไปพี่ก็ต่ออีกอันนึงมันก็ใส่ลงไปพี่ถือว่าพี่ไม่กลัวแล้วตอนเนี้ยพี่ยังไม่เอากระทะลงเลยแล้วแม่ก็เลยเอากระทะลงให้พี่นี่แหละ พี่ชอบกลัวอะไร เพื่อนเพื่อนทำคลิปนี้ได้ที่บ้านเลยนะคะ ทำได้หลายอย่างทำเบคอนอะไรก็ได้เบคอนรมควันเบคอนธรรมดาก็ได้หมดนะคะไปซื้อจาก TJ7 ก็มีนะคะอยู่ตลาดก็มี ราดน้ำจิ้มลงไปก่อนนะคะถึงมันจะอร่อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะน้ำจิ้มมันเผ็ดมากเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้ก็ต้องเอาน้ำมากินด้วยนะคะ เพื่อนๆคลิปนี้ยินดีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆบ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนวันหยุดเดี๋ยวยินดีจะทำของอร่อยให้เพื่อนๆดูนะคะ